ถ้าเพื่อนๆต้องการสร้างภาพด้วย Ai แบบฟรีๆง่ายๆด้วยมือถือ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาทำแบบง่ายๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆอีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมเองก็จะพาเพื่อนๆไปสร้างภาพด้วย Ai แบบง่ายๆ แล้วก็ฟรีๆนั่นเองครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับแอปพลิเคชันที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ชื่อ Bing Chat with Ai จี พี ที สี่ นั่นเองครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งฝั่งของ iOS แล้วก็ Android ครับ เริ่มต้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป Bing นะครับ ผมจะใช้คำว่า Bing แล้วนะครับ คราวนี้ว่าเพื่อนๆก่อนที่จะใช้งานนะครับ แนะนำแบบนี้มุมบนซ้ายนะครับ จะเป็นรูปโลโก้ของเพื่อนๆ ตรงนี้อยากจะให้เพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้งานก่อนนะครับ ซึ่งการลงชื่อเข้าใช้งานจำเป็นจะต้องเป็นบัญชี Account ของ Microsoft นะครับในตัวอย่างนี้ผมก็จะใช้เป็นเมลของ Hotmail นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีก็สามารถที่จะไปสร้างอีเมลของ Microsoft หรือว่า Hotmail หรือว่า Outlook ได้เลยนั่นเองครับ แล้วก็มาลงบัญชีเข้าใช้งานในแอป Bing นะครับ กดกลับ หน้าตาของแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการสามารถที่จะโชว์ข่าวโชว์อะไรตามปกตินะครับ ซึ่งเพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าหน้าแรก ข่าว แชท แถบ และก็แอป หลายๆคนจะใช้ในส่วนของ Bing Image Creator นะครับ ในการสร้างภาพ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆลองกดเข้าไปดูนะครับ จะมีเหรียญอยู่ สิบห้า เหรียญ เพื่อนๆก็สามารถสร้างไปแล้วก็ลดเหรียญลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่ว่ามีวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ฟรีก็คือแชทตรงนี้นั่นเองครับ เพื่อนๆกดไปด้านล่างตรงกลางนะครับ จะมีคำว่าแชทอยู่นะครับ คราวนี้ก็ให้เพื่อนๆกดใช้ จี พี ที สี่ ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าหลายๆคนได้ลองใช้งานอยู่แล้วนะครับ ด้านบนจะมีที่เป็นรูปประวัติการแชทอยู่นะครับ ผมก็ได้สร้างภาพค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดคำสั่งที่ผมลองสร้างมานะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองสร้างภาพแบบง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆแตะถามอะไรฉันก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำสั่ง ซึ่งสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับผมจะเริ่มต้นด้วยคำสั่งสร้างภาพนะครับจากนั้นผมก็วรรคหนึ่งครั้ง ในช่วงนี้ก็จะมีวันฮาโลวีนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสร้างวันฮาโลวีนได้ มีกฎอยู่อย่างนี้ครับ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ซึ่งใครก็สามารถกำหนดรายละเอียดได้ ในตัวอย่างนี้จะใช้คำว่าเด็กผู้ชาย น่ารัก แต่งตัว วันฮาโลวีน ฉากหลังเป็น วัด แล้วก็มีแสงพระจันทร์นะครับ หรืออาจจะแบบว่ามีดวงจันทร์ อ่ะ มีดวงจันทร์ มืด อ่า แล้วก็ใส่คำว่าเหมือนจริง แล้วก็เพิ่มคำว่า สาม ดี ไปด้วยก็ได้ครับ ให้เป็นลักษณะเหมือน สาม มิติ จากนั้นเพื่อนๆก็กดตรงคำว่าส่งตรงนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งในแต่ละครั้งที่เพื่อนๆเข้ามาจะมีการนับจำนวนนะครับ ว่าเพื่อนๆสร้างในส่วนของการแชทไปแล้วสักเท่าไหร่นั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับ เขาจะบอกว่า หนึ่ง จาก สามสิบ นั่นก็หมายถึงว่าแต่ละครั้งที่เข้ามาในการแชทจะสามารถสร้างได้ สามสิบ ครั้งนะครับ ถ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่เพื่อนๆก็เคลียร์แอปแล้วก็เข้ามาใหม่ได้เลยครับ มันก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ ในส่วนนี้เขาก็จะเริ่มสร้างภาพตามคำสั่งที่เราสั่งไปนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นภาพลักษณะแบบไหนครับ อ่า ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ลองกดเข้าไปดู ถ้าเพื่อนๆต้องการภาพนี้สามารถกดที่จุดสามจุด เลือกคำว่าดาวน์โหลด นะครับ แล้วก็กดค้างเอาไว้ บันทึกไปยังแอปรูปหรือว่าคลังภาพของเพื่อนๆนะครับ กดกลับก็ได้ หรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งคือเพื่อนๆก็เลื่อนนะครับ เลื่อนฟึบมาแบบนี้ กดค้างที่รูปภาพ แล้วก็บันทึกไปที่แอปรูปภาพไปได้เรื่อยๆนะครับ กดค้าง บันทึก กดค้าง แล้วก็บันทึกนะครับ เขาจะได้ครั้งละสี่ภาพด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะไปเริ่มสร้างคำสั่งใหม่ก็สามารถกดกลับตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นถ้าสมมุติว่าคำสั่งที่เรามีอยู่แล้ว เราอยากจะปรับปรุงเพิ่มเติมให้มันดูมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น เพื่อนๆก็เอาไปแตะที่ข้อความแล้วเลือกคำว่าคัดลอกนะครับ เราก็จะได้ข้อความตรงนี้มา กดค้างเลือกคำว่าวาง จากนั้นเราอาจจะไปใส่เป็นจากเด็กผู้ชาย อ่า ก็เปลี่ยนเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ ที่เหลือก็อาจจะใช้คำสั่งเดียวกันก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ไปกดส่งตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รออีกสักครู่หนึ่งนั่นเองครับ จากนั้นในครั้งนี้เขาก็จะปรับเป็น สองใน สามสิบ นั่นเองเนาะ เดี๋ยวสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะบอกว่า สอง จาก สามสิบ นั่นก็หมายถึงว่าในแชทครั้งนี้เราใช้โควต้าไป สอง ครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถสร้างได้ถึง สามสิบ ครั้งเลยนะครับ ก็จะถือว่าเยอะกว่าการสร้าง Image Creator ในส่วนของแอปนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผู้หญิงจะเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ อ่า กดเข้าไปดู อ่า มีผู้หญิงคนนึงแบบนี้นะครับ เราก็สามารถกดค้าง แล้วก็บันทึกไปที่รูปภาพได้นั่นเองครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างภาพจาก เอ ไอ นะครับ ในคลิปนี้ผมจะใส่คำสั่งที่ผมเคยสร้างเอาไว้แล้วในส่วนของคำอธิบายใต้คลิปเพื่อนๆก็ลองเอาคัดลอกแล้วก็เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าภาพที่ได้จะมีอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง หรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราสามารถที่จะไปขยายให้มันมีอัตราส่วนอื่นๆได้ด้วยวิธีนี้ครับ แอปที่ผมใช้ประจำนะครับ ชื่อเหมยตู กดเข้าไป จากนั้นในหน้าแรกครับ เพื่อนๆสังเกตดีๆจะมีคำว่าขยายพื้นหลังอยู่ ซึ่งผมได้ทำคลิปอยู่แล้ว เพื่อนๆก็ไปดูรายละเอียดได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไป จากนั้นภาพนี้นะครับมีภาพที่เพื่อนๆสร้างไปเสร็จเมื่อสักครู่นี้ อยากจะให้มีความกว้างออกซ้ายขวาหรืออัตราส่วน สี่ต่อสาม สมมุติเป็นภาพนี้นะครับ แตะเข้าไป แล้วให้เพื่อนๆเลือกคำว่าอิสระนะครับ จากนั้นก็ให้ไปเลือกอัตราส่วน สี่ต่อสาม ซึ่งในแต่ละวันจะมีจำนวนจำกัดให้แค่ สาม ครั้งด้วยกันนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้ สาม ครั้ง แล้วก็กดเริ่มด้านล่างนี้ได้เลยครับ กดตกลง เขาก็จะทำงานประมวลผลขยายด้านซ้ายด้านขวาให้กับภาพของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เมื่อเสร็จแล้วเขาก็จะขยายซ้ายขวาตรงนี้ให้มันดูสมส่วนกับภาพที่เราสร้างมากับ Bing Chat นั่นเองครับ เสร็จแล้วกดบันทึกด้านบนนะครับ อาจจะมีโฆษณาเล็กน้อยอยู่ตรงนี้เพื่อนๆก็รอสักครู่หนึ่งนั่นเองครับ เมื่อโฆษณาเสร็จแล้วจะมีเครื่องหมายกากบาทอยู่กดไปเลยครับ แล้วด้านบนก็จะบอกว่าบันทึกรูปภาพเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เดี๋ยวให้ไปดูผลงานเล็กๆน้อยๆจากแอป Bing Chat ที่ผมเคยทำมานะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างภาพด้วย Ai แบบฟรีๆง่ายๆด้วยแอป Bing Chat แบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปต่อยอดนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะแชร์ประสบการณ์ หรืออยากจะแชร์พร้อม อยากจะแชร์คำสั่งสำหรับการสร้างภาพก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ จะต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วยมือถือ รวมถึงเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ